สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาผสมอาหารนะครับ การลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เดี๋ยวเรามาชมวิธีการผสมอาหารเลยครับอันนี้ก็เป็นหญ้าหวานนะครับ ต้องสับให้ละเอียดครับ นี่ก็เป็นกล้วยครับ กล้วยนะแต่มันก็เยอะหน่อยนึงแล้วก็เทครับ 1 ต่อ 1ครับอันนี้มัน2 ต่อ 2แล้ว เยอะมาก ครับ นี่ แล้ว รำ ละเอียดหรือว่ารำหยาบก็ได้ครับทางที่ดีก็รำละเอียดดี แต่อาจจะแพงหน่อย เห็นได้เลยครับ เนาะ 3กากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่ก็ซื้อหาตามร้านเกษตรทั่วไปครับ100 กว่าบาท เราก็จะราดไปเลยครับให้พอประมาณ มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับกากน้ำตาลถ้าดีก็เป็นน่าจะเป็นทบโคโรนึงผมจำไม่ได้ใครมี ความคิดเห็นหรือว่า คำชี้ แนะนำดีๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับใน ข้างล่างคลิปครับ น่าจะขนาดนี้ เราจะคลุกแล้วนะ นี่แหละครับ เครื่องคลุก อัตโนมือ น่ากินมาก ถ้าผมเป็นไก่นี่ว่า มันอะไรอย่างนี้สุดยอดอาหารนี้ ดูครับ คลุกให้ทั่วเลยนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะกับน้ำตาล โอ้สีสันใช้ได้เลยครับ นี่ครับ อาหารสำหรับเลี้ยงไก่ไข่ นี่ครับ เครื่องผสมอัตโนมือครับ นี่เนาะ อาจจะ อุปกรณ์นี้ไม่ค่อยครบ เดี๋ยว เราก็ตักใส่หมักไว้นะ ไว้ถังเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครถามว่าหมักกี่วันหมักประมาณ 4-5 วันนะครับ หมักไว้ 4-5 วันแล้วก็ปิดให้สนิทเลย นี่ครับ เดี๋ยวดู นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ขยำก็ได้ให้ละเอียด สูตรหมัก ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต อาหารสำหรับไก่ไข่นะครับเดี๋ยว ฝาปิดเลยครับ ปิดสารไข่ฟุ้ง การ ปิดเลยครับนี่ครับ เจ็ด ไหนที่ปิดอยู่ไหนปิดเลย นี่นะครับ จากคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เอาฝาไม่สนิทเลยทีนี้ โอ้ไปดูไก่ก่อนไปดูไก่ก่อน ดูไก่ก่อน นี่นะครับไก่เดี๋ยว 4-5 วันเดี๋ยวเราจะมาติดตามถ่ายอีกทีหนึ่งว่าไก่จะกินดีหรือไม่ดีนะครับสูตรที่เราหมักไว้คือมี กล้วย หญ้าหวาน รำ กากน้ำตาลครับ นี่ พยายามก่อน แต่มันน่ากินมากเลยนะ ผมนี่ผสมนี่น้ำลายไหลเลย โอ้ทำไมมันหอมอย่างนี้นี่ ไก่เกือบกระโดดออกจากเล้ามาเนี่ยหอมถึงนู่นเลย จากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสวัสดีครับ